ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 19 กันยายน 2563 นะครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ 1840 นะครับเคสนี้ก็เป็นเคสที่ 3 ของวันนี้นะครับผมนำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วท่านสข.จิรเสกข์ วัฒนมงคลนะครับอดีตประธานสภาเขตจอมทอง 3 สมัยนะครับวันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณยายบุญช่วยนะครับเกิดพิทักษ์อายุ 92 ปีนะครับ แกป่วยเป็นโรคชราแล้วก็กระดูกสะโพกแตกนะครับผมติดเตียงมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีลูกสาวเป็นคนดูแลนะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับอาจจะให้พี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับผม
ครับอันนี้ก็สืบเนื่องจากที่เรามาตัดแว่นตัดผมให้พี่น้องประชาชนที่วัดใหญ่ศรีสุพรรณก็เลยได้เข้ามาเยี่ยมคุณยายโดยนำแพมเพิร์สมาให้5แพ็ค ก็จะช่วยทุ่นค่าใช้จ่ายให้กับคุณยายไปได้ไม่มากก็น้อยครับ
คุณลูกก็
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะได้ ประโยชน์มากเลย <laughs> เพราะเราได้ประหยัดไปเยอะ
โอเค
<laughs> ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณจริงๆ
พี่อ๋อยนะครับ
ในฐานะที่เป็นผู้ประสานงานของเขตนี้นะคะพี่อ๋อยก็เลยว่าคอยจะดูสอดส่องว่าคนในชุมชนมีเคสอะไรที่ต้องการสิ่งที่พี่นิ่มได้มอบให้นี้พี่อ๋อยก็จะทำเพราะเหมือนว่าทำบุญร่วมกันนะคะได้บุญได้ประโยชน์ได้อะไรร่วมกันเลยนะคะ
บอกคุณป้าบอกอะไรนะครับ
ก็ในฐานะชาวชุมชนประสานมิตรนะคะต้องขอขอบคุณคุณจิรเศรษฐ์มากนะคะหรือสขนิ่มที่อุตส่าห์ เห็นใจคนผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะคะที่นำแพมเพิร์สมาให้ค่ะขอให้คุณพระคุ้มครองทีมงานทั้งหมดทุกคนเลยนะคะ
โอ้สาธุครับสาธุครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับพี่ๆที่ดูอยู่นะครับถ้าใครที่อยากจะ บริจาคนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยนะครับหรือว่าเตียงแพมเพิร์สหรือว่าวีลแชร์นะครับ พวกผมนะจะเป็นสะพานบุญให้กับถึงมือของผู้ป่วยทุกคนเลยนะครับผมนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทางชมรมและพวกเราด้วยนะครับผมให้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ